เอาขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดวง ผมตั้งเป้า
หนึ่งดอก
หนึ่งดอก เอ้ย
<laughs> คู่ดนตรีเนี่ยยังสิล่ะสิหลงหลงลืมลืม
สวัสดี191ท่านนะครับ มาน้ำกัน
ยับไปเหยียบ
ได้ครับมาครับอันฟุตแล้วครับ โอ้ได้ครับได้ครับอึ๊บขยับไปยังไงนึงเนาะ พี่น้องแป๊บนึงเดี๋ยวขอจัดมุมกล้องไปก่อนสวัสดี214คนโอ้
นอนรถ
คนหลายย้อนตั้งซื้อแชทว่าคุณอยู่นี่แบบยันสายด้วยนี่ตั้งซื้อไล่สด
บอกอีหลีบ่นี่
บอแมนบอแมนสวัสดีครับอันส่งของขวัญแน่ๆครับได้หาดอกแล้วครับเป้าหมายอยู่100 ดอก
<laughs>
เดี๋ยวมาคุณจูนี่เข้ามา
อันนี้นักร้องหรือว่าอันนักต้มตุ๋นนี่
นักร้อง ขอบคุณของขวัญเอาคุณจูนี่บอลายในห้างลองเพลงเพลงหนึ่งเอาเพลงครูก็ได้เรียกว่าตะไปก่อน
เอามา ชีตำ
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี เนาะเอาขึ้นอีกจังนะมีคาโปะป่ะครับ
ไอ
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี
โอ้เป็น
ลีลาวดี
ขี้คือสูงแท้
น้องฮัก ฮะ
มันสูงโพด
ลองมึงก่อน
ฉันก็ตดแตกใส่คู่ชิ้นจังเลย
<laughs> สวัสดีครับ ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักของบ่กล้าเว้า
สูงบ่ เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
โซซาเรวตายาเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันโอ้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 เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ต้องเบรก ขอบคุณดอกกุหลาบจากนานวังไหนครับ
ใส่บ่เห็นซื้อเราเลย
คุณอารยา คุณ
แมนอารยา
อารยาให้ดอกกุหลาบมา32ดวงเอ้ย32ดอก ขอบคุณในไลน์ครับผมโอ้พี่น้อง
แอ
361คน
อารยาแออารยาเลยค่ะ
อยากฟังเพลงไหนเมนเข้ามาเลยครับ ผู้ใดที่ส่งของขวัญ <laughs> เพราะงั้นผู้ใดอยากฟังเพลงไหนก็ได้เบิร์ดเนาะ รอบที่แล้วไล่สดผ่านกันทางหน้าจอมื้อนี้ได้มานั่งกันเป็นโตเป็นๆครับ ก่อนที่สิไป sound check กันพี่น้องมื้อนี้เช้า sound check จะโมงครับคุณ
มาคุณตอนบุรีเต็มแก้วใช่ไหม
4:30 พี่น้องมีเวลาอันน้อยนิดพี่น้องเราจะไป sound check กัน 4:30ก็เลยมาไลฟ์สดทักทายกันก่อนครับอันผู้ทั้งหลังเพิ่นเมื่อยครับเพิ่นนอนไปแล้วนะครับ
ค่ะ นั่นแหละ
แม่ฮักสุคนที่มาอยู่โตเกียวจ้าขอบคุณครับขอบคุณที่ส่งฮิปโปน้อยให้นะครับโอ้ส่งคือกูจูนี่แท้
เขาเจ้าว่าเธอคือว่าแม่นฉัน
แม่นบ่ ไอ้สิหอมกันได้เอาคือบ่ถึก
น้องสิหอม
ติให้เจ้าอีหลีลีลา
น้องสิหอมก็ได้เอาถือว่านี่
นี่แต่
ได้ห้ามหอมเพื่อน
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้อง
<laughs>
โอ๊ย
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จังแม่นพานปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอาย ยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผ เว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่
โอ้ย
ผู้บ่าวลีลาวดี
ซื้อมาหยัง
ชื่อเรวตา
น้องผู้หญิงสวยจัง
อ่านทิปด้วยเนี่ย
หมออันอีหลีน่ะนะ
เอา
ผู้ใดล่ะเนาะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนพี่น้อง
เดี๋ยวได้จีบเกี่ยวกัน
สวัสดีครับเพชรพันล้านถูกใจติดตามแล้วขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับ อยากฟังเพลงอย่างลองเมนมาพี่น้องเขามีเวลาจากหน้าที่นี่ ตอนนี้แสดงแล้ว
10 นาที
มีเวลาอีกประมาณ10 นาทีพี่น้องจะไปซาวเช็คแล้วครับอยากฟังเพลงใดลองเม่นมาทักทายมื้อนี้นะครับคอนเสิร์ตอยู่ที่อุบลราชธานีเป็นไลฟ์ฟรีได้มื้อนี้
ไลฟ์ฟรีชมฟรีค่ะทั่วประเทศค่ะ
ไลฟ์ฟรีชมฟรีทั่วประเทศพี่น้องทางเพจนะครับบ้านฟ้าโตเกียวมิวสิก เนาะนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ อยากฟังครูจูนี่ร้องเพลงใดพี่น้อง ลองเอาเพลงเก่าๆไปสั่งได้สั่งแล้ว
เขาจะเอาเลยเจ้าจัง โอ้ยลองบ่ได้
ได้ปะเอาวางสั่น สองคนนี้อยู่น้ำกันมิตรมวลมิตรปล่อยกันครูจูนี่ขออนุญาตยืมลิขสิทธิ์ครูชินจังนะครับที่นี่ <laughs> อ่านเป็นที่ประเดี๋ยวสิ ขออนุญาต
โอลาสัว
ลิขสิทธิ์ครูชินจัง
อุ้ยบักน้ำนมตัวดิป้าทำมันตกลงมาดิข่อยดังอยู่ได้ดิ
ครูชินจังกับจูนี่ผมขอ
มีแต่ใหญ่ๆบักซีดาหรือเปล่า
หน้าคือชินจังครับ ครูจูนี่
บักน้ำนม
หาอีหยังน่ะ
ครูจูนี่
ตกลงมาดิหลักผักอยู่ปุ่นด้วยดิ
ครูจูนี่ยิ้มหน่อยค่ะหน้าเหมือนคนจมน้ำเลยค่ะ เอาอีหลี
หวงคักพวกนี่แต่
เอา
คู่ที่จังเนี่ยแต่ตัวดีผ้าน้องเป็น
ลิขสิทธิ์ข่อยด้วยดิ
ฝากความคิดหอดถึงบ่าวโสดนะเด้อเอ้ยบ่าวโสดใส่บ่าวโสดมาเขาไล่แน่นี่เร็วบ่าวโสด
โซ่ตัวเนี่ย
เนาะ บ่าวโสดสวัสดี372คนครับกล้องใหญ่หรือมือถือกล้องใหญ่หรือกล้อง
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
กล้องใหญ่ครับพี่น้องกล้องใหญ่ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
ก้องวายุครับ
หน่วยขอเพลงหน่อยค่ะเพลงไหนครับเพลงไหนนอ
ไม่ยังกล้องว่าอยู่
นะหัวเขาผู้บ่าวข่อย หัวเขา ตามหมดบ่หัวเขา
โอ้ยมันสูงกว่า
แต่เป็นผู้บ่าวคอย
ผู้เบา คอย เมียบ่อยู่หนูกระจอบลอยสูงกว่านะ
ก็
กับผัวเพิ่น แกล้งยีแกล้งยอ บอกฮักแล้วอายก็เขินจังน่ารัก สเหลือเกินห้ามใจเอาไว้ บ่อยู่
ครูชินจังมาทำอะไรบนรถดับเพลิง
ยามว่างตอนเมียอายบ่อยู่บ้านส่งสายตา มาประสานสาบสาน
สูง
ใจบ่
แมน
อยากให้อายฮู้
อยากให้
ว่าน้องนั้นคือจังใด ใจมันห่อนพอปานไฟ ส่วนลึกในในมักอายอีหล
ขอบคุณครับ
ี โอ้ยคือสูงแต่ <laughs> อาจลาดสมาร์ทเป็นแมน
ไอ้ล้อขนาด
ขอยืมควงแขน จะคราวได้บ่ คุณพี่ บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียอายสิมี ฮักอายอีหลีน้องนี่สิขอ เป็นรอง
ครูชินจังขึ้นรถดูดซ่วมทำไม
<laughs> เอาอีหลีได้นี่
ไอ้ลีโมเมน
อีหลีได้นี่นะ
เมนทิปได้นี่ เอาอีดี โอ
หั
้
วเขา
ตาดาดาตาดาดาตาดาดา
ขอมาเป็นผู้เป้าได้บ่ เมียอายมาขอ ถือบ่นี่น้องกะสิขอเป็นรองซอยกันเฮ็ดสร้างความฮักบ่ให้เศร้ามอง
น้อง
อายมีเมียสองรับรองคนเขา อิจฉา
ครูจูนี่ร้องเพลงน้องแอนนี่ร้องเมื่อคืนแน่หักคอ
บุย
อยากให้ครูชินจังร้องเพลง ไล่หมาให้หนูแน่แม่ขาไล่หมาให้หนูแน่ ครูชินจัง ขอเพลง
แต่จูนนี่ไปร้องเพลงหาข้อจังไหนจูนนี่
ถาอายศาสนา เพลงกูได้ถาอายศาสนา ถาอายศาสนาเนี่ยค่ะ
เพลงไทยวะ
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ย
เพลงคอยทาไอสัตว์มาเด้
นี่แต่ความมวลเนาะซื้อเนาะอยู่เมืองในก็ได้ขอบคุณครับ
เอาเพลงอันนั้นหรือเปล่าคุณ อันย่านบ่มีศาสนานะอย่างนั้นนะ
อย่าลืมเบิ่งไลน์ด้วยครับขอเอิญเช็คเอา
มีแต่ความม่วนความซื่นเนาะอยู่หม้องใดก็ได้ ผู้แน่ก็อยากฟังจะร้องเพลงอันนั้น
เพลงไหน
เป็นหยังนวลน้องน่ะแม่ร้องได้ปะ
เพราะอะไรครับ เป็นยัง เป็นยังนวลน้องสูงเท่าไหร่
สูง เป็นหยัง
เป็นยัง นวลน้อง คือมองแท่นอน้องเจ้า
โอ้ย
เป็นยังจังนั่ง
มาก
กอดเขา ให้เฮ็ดให้เจ้า เศร้า รา
ไอ้
บอกอายเบิ่งดูเครียดอีหยังถึงมีน้ำตา ยังมีอายการดาสองแขนพร้อมอา
ไอ้นกก็มา
ปลอบน้อง เศร้าทอดนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดนะน้องเยาอย่างต่อเหรอผิดกับผู้บ่าว
ผิดกับ แม่น
แม่นบ่ อายพอเบิ่งออกปัญหาหัวใจบ่มีหยังทอ
ความเจ็บช้ำได้หนอ
จังมานั่งไห้ อยู่ข้างกอไผ่ ขอเป็นตัวแทนจะเขาสิได้บ่ หากบ่คือต่อ ผู้บ่าวคนนั้น
เพลงโปรดนั่นเห็นมองโอ้ยมันก็มาคือกัน
ผมจำไปต่อไปได้ละ
ให้เจ้าให้
หายเศร้า
เพียงแค่ผ่านพ้นวัน
แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงติ
แล้ว ไป อะแมน
เขาคง ไม่ว่า อะไร
อย่าเลย
อย่าเลยนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า
เริ่มใหม่เถิด
เริ่มใหม่ เถิดนะน้องเยา กลับไปเว้าให้เขาเข้าใจ
ครับ
เริ่มใหม่เถิดน้องอย่าร้องไปเลยซ้ำไว้
อันเขาป้าเขาไหล
เอาคน <laughs> กำลังสิเล่นมุกกันนี่
<laughs>
ก็สิเล่นมุกกันนี่บ่ได้ใน TikTok แน็กซ้อมเด้าหรือยังท่านโอ้ บอกเรื่องเด้าเราเมื่อคืนคู่จูนี่แกงแห้งครับกับน้องยูริ
โอ้คัน แม่จะบอกเลยเด้อคันเธอจิมาเดาแงบแงบแงบโอ้ย
เป็นหยังบอกออกมาผมดู
แอวแข็งกระดอ
โอ
พี่น้อง้ค่ะ
ย กับคนบ่เคยเดาเนาะพี่น้อง
โอ้ย <laughs> มันเกี่ยวหยังกันคนเคยเดาว่าเคยเดา
บ่เคยเดาเนาะบ่เคยเดากลางเวที
<laughs>
สวัสดีนะครับสวัสดีจ้าสวัสดี403คนคือเบื้องหลายแถวขออนุญาตแคปประวัติศาสตร์
เท่าไหร่อ่ะ
4,000 ครับ
โอ้ย
400 ผมแคป
น้ำคู่จิ้นจังไรหาเธอแล้ว
ครูจุนนี่ดัดฟันมาใหม่เหรอคะ
<laughs> บอมี่
มี
เธอกี่ตัว
<laughs> ครูจุนนี่คือคืนนี้จัดหนักๆนะครับ
<laughs> นี่
แน่ใครเอ้ยซ้อนเด้าบ้าบักลาท่านโอ้ยมาครับ
นี
ค่รูต้องเด้าแหงๆค่ะโอ้ย พ่อกันพี่น้องค้นครบ40,000แล้ว ผมสิไปร้อยเบิ่งเล่าอยู่โรงเรียนตามคำสัญญา
โอ้ยไปโหลดจ้า
ว่าเราสิไปโรงเรียนแท้บ่ มื้อนั้นนี่สิเฮาสิได้เห็นเลยครับว่าชีวิตประจำวันของครูจูนี่หนึ่งวันแกทำอะไรบ้างบ่แม่นดอกมื้อนั้นมีธุระมาสกลพอดี
พ่อฉันก็สิถือปืนมามาอย่างเท่าพ่อฉันก็สิว่า
บอกครูชินจังลุกขึ้นมาแน่ลูกเขยครูชินจังเขาอยากพ่อหนาเจ้านี่ไหม รับแล้วครับครูชินจังรับแล้ว
ลูกเคย ถ้าเราแม่เราไปสีดอันน้ำอยู่หน้าห้าน <laughs> แล้วเมื่อย อันบอนให้มาร้องเพลงให้มาร้องเพลงก็ไปเป็นคอนวอยไปหามันตู้หามหยังซอยเข้าเจ้าในอย่างนี้
อยากฟังเพลงไหนพี่น้องเหลืออีกเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ก็5 นาทีเขาบ้านเอิ้น
ไว้มืดแล้ว
เบิดแล้วบอกเบิ่งไล่ดูครูจูนี่
ใช่แล้ว
โอ้ยเว้าได้บ่ล่ะ
ดนตรียังไม่เสร็จเลย
แม่นบ่แม่นบ่ครับโอ้สันเฮารอก่อนพี่น้องไล่ไปจนกว่าเพิ่นสิเอิ้นซาวเช็คครับ
แล้วดนตรีนะครับแม่
ขอพี่น้องส่งของขวัญให้ผมแน่ครับ
ดูไลน์หน่อยเขามากันหรือยัง
มาล้ำแน่มาล้ำจะก่อน
วันใดล่ะ
ตายแล้วไอ้ฮักเจ้าเด้อแน่
ไอ้
เพลงนี้มวนนะฮักอ้ายว่าถือขี้ครับ ฮัก ฮักอ้ายแพ้น้องสิเช็ดเองดอกทุกหยดน้ำตา ส่งทางด้วยข้อความลา
มึงดีดกีตาร์มึงร้องเพลงม่วนสุดคนบ่
จบด้วยคำว่า อ้ายฮักเจ้า เอาได้หมวกคาวบอยขอบคุณครับ เจ้าเด้อคืนนี้ถ้าเดาเลือดเจให้2,000เลยสันนะโอ้ย อีหลีบอ
เอาไปซ้อมอยู่หลังเวทีเลย
เอาไปเดี๋ยวสิไปซ้อมเดากันครับ มาตำบลหนองสโนเหรอคะ
น้องสโหน
น้องสโนสโนบ่น้องสโนอยู่ไสเนาะครับ
แม่นบ่แม่นน้องสโหนบ่
แม่น้องสโนป่ะครับ
จังหวะ
บ่แม่นแม่น
ขอบคุณแฟนเพลงเดี๋ยวเพลงนี้เอาไปลองปิดท้ายนะครับแม่เด็กๆค่ายนี้น่ารักทุกคนยกเว้นครูจูนนี่นะ
โอ้ยอ่านทีมแล้ว
โอเค
ธุระ
เติม
บ่แม่น
ซื้อเติม มาแหละครูเนี่ยเอามา ผลสุดท้ายเลยแต่คลิปนี้ได้ปะ
ตำบลหนองสโน
ผลสุดท้ายนั่นเลยให้มาเลยคงถึงป่ะครับ เอา
<laughs> เวลาฉันร้องฉันมักแหกปาก
มา ผลสุดสูงกว่าเด็
คน
ผลสุด น้อง ให้มาแล้วครูอ่ะมา
เดี๋ยวเด้อฉันนับก่อน
ได้ยินเบิดอยู่
น้องสโหนอำเภอบุญทริกวาจา
ฉันมักแหกปากห้องดังๆแม่ฉันก็เลยเกรงใจเขาเจ้า
นั่น ใส่ร้ายให้แม่เดือนสันเนาะ
เนี่ย
เสียงหัวเราะคือกันเสียงหัวเราะซื่อๆกับมวลเนาะครูจูนี่
เธอน่ะใส่ได้ แอนบ่ต้องร้องเพลงแม่ก็ให้หัวใจให้ไล่อยู่แล้ว
เหมยแมนบ่ล่ะ
<laughs>
น่ะเสียงหัวเพิ่นหัวแสบหัวนัวพี่น้องหัวคือผู้เฒ่าบ้านผมเลย
เอา ไว้
<laughs> โมแมนบ่เฒ่าดอกครับผมเขาเรียกว่าผู้หญิงวินเทจ
เห็นเป็นมาเก่า
<laughs>
กูสวนค่ะคือ
เดี๋ยวพี่น้องเสียละ ขอบคุณครับเอาโทรศัพท์ก็ยังมันโง่ยลงเรื่อยๆเนี่ยนะมันสิตกวะ งั้นบ่ พี่น้อง
ได้แล้ว
วันนี้เสร็จงานนี้เนาะ
เอาผลสุดท้ายก็ได้
คุณแอกกับคุณจูนี่ก็สิเดินทางกลับเนาะบ่ได้ไปต่อกับทีมงานนะครับ
แม่น
ทีมงานเขาไปต่อกันที่ใดก่อน
พะเยาบ่
สมุท รปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ขอบคุณครับสมุทรปราการแต่แนกกับอันครูจูนี่ก็สิกลับสกลนครนะครับแนกก็สิขับรถกลับสารคามพี่น้อง คือนักบุญ
คือนักบุญไปไหนคะ
คือนักบุญไปไหนครับอ๋อแบบใส่สูทขึ้นนักบุญไปใส่
อ๋อ
แชร์ไลค์แล้วขอบคุณครับ สมุทรสาครพี่น้อง
สมุทรสาคร
เข้าไป
นอกจากสมุทรปราการ
<laughs> ขอโทษครับครูจูนี่ดัดฟันเข้าหรือฟันออกคะเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้อ่านเมนเลยผมไม่ได้อ่านทิปด้านนี่ผมไม่ได้อ่านทิปด้านนี่
ผู้ใดเป็นคนเมน
น้ำอุ่นบ่
เอิงดูผู้ใดเป็นคนเมน
ไม่ได้เน้น
บล็อกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่บอกนะคุณหยุดหยอกหยอกเด้อคุณน่ะดัดฟันเข้าหรือฟันออกคะ
อ๋อ
เนี่ย
คือว่าจังสันพี่น้อง อุ้ยคนเมือง500แล้วคุณจูนี่
ป้าขอบคุณค่ะ
ประวัติศาสตร์ผมขออนุญาตแคปก่อน แคปเพียงแต่หนาคุณจูนี่นะผมแคปเพียงหนาผมเนี่ย ประวัติศาสตร์โลก
คนเขาเลยนะผู้ใดคือ ผู้ใดบอกเลยคอยตีกับคนเมืองกันแล้วบ่านี่บอกเดี๋ยวนี้
ว่าไดเอาลองเพลงบอกอะไรแล้วเฮา
มา
เอาเพลงเจ้านั่นล่ะ
คนสุดท้าย
เอาเพลงนั้นดีกว่าบ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจได้อยู่ดอกเนาะ กอดคนนอกใจ บ่ได้คิดนี่ได้อยู่สาม
บอตามกว่านี้
ตามคนนี้บ่ บ่ได้ผู้หญิงแล้ว
ไอ้นี่
งุ่มลงอ้าวโอเค
อีหรอ
อีกแล้วอีกแล้วอ้าว
กล่องก็ยังเป็นข้ออ่อนให้คือบ่ข้อแข็งเข้าในเหงือ
เบย อย่าแกล้งน้องก็ตันว่า แก๊งคุณครูแมนครับนั่งอยู่ในซีคนมีแต่คุณครูเด้ครับ
มีแต่คุณครูค่ะ
แมนครับอันนี้เป็นครูดนตรีครับอันนี้ครูยังเกาะ
ครูอนุบาลค่ะ
ครูอนุบาลครูชินจังครูยังครับ
ครูประถม
ครูประถมครูน้ำอุ่นครูภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยนะครับ
พูดไทยได้นิดหน่อยครับแต่อังกฤษไม่ได้เลย
ครูชินจังตื่นถือแกงแล้วแต่ขอบคุณดอกกุหลาบ58 59 60เอาให้ฮอตร้อยนะครับ62 62เอางวดนี้ได้นี่
อืม คันบ่ถือเพิ่นสิมาถล่มไล่เจ้า
อ๋อครับโอ้ยจะว่าจังสันจังสี่พี่น้อง
ผู้ดินหยังไปสมุทรสาครไหมคะ
ครูชินจังไปสมุทรสาครไหมไปครับครูชินจังได้ไปอยู่ด้วยพี่น้อง
แม่ต่อมาอะไรเยอะๆเลยนะคะคุณจินจังบอกว่าหารครูจูน10%
แกงหม้อใหญ่ เฮ้ย แล้วหัวเรียงมันอ่ะนะ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์86 89 92 95 98 100 104โอ้พี่น้องมาเอามา
100
จะร้องเพลงสตริงเป็นบ่
บ่ คันร้องก็เป็นหมอลำเบิดแหม
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ <laughs> คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน
บอกคุณมาร้องเพลงแนวสั่น
น้ำอูลงมาร้องเพลงหน่อยแม่ก็เลยได้หัวน้ำแกงคุณครูแห่งค่ายโตเกียว
น้ำอุ่นเป็นว่า
น้องอุ่นเป็นหวัดค่ะ
น้ำอุ่นร้องบ้างน้ำอุ่นเป็น
แกสิเดสมอลลีแล้ว
ต้องพักผ่อนแล้วก็ต้องลุยอีก3-4งานครับ
วัดครับพี่น้อง เนี่ยครับน้ำอุ่นงานหลายแห้งครับพี่น้อง เอาเพลงเกมมิ่งได้บ่ลองได้บ่
บ่เขาละฟังอีหยังอยู่
แม่ค้า แม่ค้าไล่มาให้หนูแน่แม่บักดำมันแย่มันจำหนูกับบ่ได้ที่ไหน
เป็นต้องเอาไปอัน
ไอ้ดำไอ้แดงและบักลาย
งานใครลูกเสือเนาะ <laughs>
แต่ไอ้ดำไอ้แดงและบักลายมันจำหนูกับบ่ได้หนูเองก็หนูเว่าไทยใส่มันหนู สวัสดีจ้าครูแน็กครูจูนสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดอยากหูเรื่องหยังกระถามครูจูนเลยด้วยครับว่าไปโรงเรียนจังใดสิครับ
ธุระ
น้องน้ำอุ่นดัดฟันเข้าหรือดัดฟันออกคะหยอกๆเด้อมุกเก่าข่าวท่านโอ้ย เอาเพลงสตริงทำนองหมอลำในครูจูน แม่โจทย์ยากเถอะล่ะ
นี่เรียน
เพลงหยังก็คือ
เพลงเก่าๆไหมครับ น้องดอกรักดวงมาล่าเป็นสัน
<laughs> มันจะจริงตรงไหนถามก่อน
สวัสดีป้าอ้วนนะครับอยู่โรงเรียนบ่ครับ อยู่โรงเรียนบ่ครับโรงเรียน
เพลงอันนั้นนะ
บ่ได้อยู่ครับอันแนกล่ามาออกงานด้วยครับพี่น้องมื้ออื่นสิกลับไปทำหน้าที่ต่อครับมื้ออื่นก็เสร็จงานวันนี้ก็จะขับรถกลับเลยนะครับบ่เป็นกลับเลยครับกลับสารคาม
เออต้องว่าให้ถือเด้
แม่นแต่ก็สิฮอดยามใดก็อีกเรื่องนึงครับ หัวจนเหี่ยวหยอดว่าซั่นโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> นอนรอกินฮอดแล้วโอ้โหนักเรียนกินฮอดแล้วว่าซั่นว่า
เออ
คิดฮอดเจ้าแล้วมันคิดฮอดข่อย
โอ้ย ปรับ500ว่าซั่นเอาคือว่าจังซั่นผมฮอดแล้วเด้อ ฮอดแล้วครับพี่อาม
ไออาม
ฮอดแล้ว
อีมีแต่เขาเลยสิปั๊บเพิ่นน่ะอยู่ใส่มา
พากันมา standby รออยู่เวทีแล้วครับ
เนื้อ ไออาม ซุ่มฉันแหละสิปั๊บเธอหั่นน่ะซุ่มฉันมาถ่ายอยู่นี่
คือจูนมาแต่เมื่อวาน จูนมาแต่เมื่อวาน
นะครับ
ฉันมาแต่เมื่อวานนี่
ครูจุนมาหอดตั้งมือบ้านหุ่นเด้อครับ
แม่น
แมนครับเรามาผิดหม่อง ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับทุกคน
แล้ว บอยก็จังโทรไปให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มกูจุดบอกว่าไปหอดงานแล้วก็บ่มีเวทีเอิ้น
ถ่ายคลิ ปอยู่หลังเวทีเอ้าอย่างเนาะไปสินี่เนาะเบิ่งไลน์ไหม แม่นบอกกัน จังได
เอาไล่ข่อย
ผมฮอดแล้วเด้อครับ
โทรศัพท์ทั้งรถ
ผมฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
โทรศัพท์ทั้งรถ
สวัสดีครับแน็กมาแรงลองเพลงเซียวคุณน้องยูรีบนเวทีให้ฟังเนี่ย
ไม่มันมีอยู่แบบ
โอ้เดี๋ยวไปแกะก่อนเด้อครับมีโอกาสถึงจะได้ลองครับพี่น้อง
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียน่ะบ่
แม่นบอก ต่อเพลงนี้ เขาฟังบอดี้สแลม เขาฟังบอดี้สแลมหมู่เฮามักแจมลูกคอหมอลำสิเฮ็ดหยังอยู่ก็ตามได้ยินเสียงลำแล้วทนบ่ได้
บ่ได้
มีบ่มีหยังอัปเดตบ่
สันสังสาธิต
มีหยังอัปเดตบ่ครับมีอะไรอุ้ยในแอป
นี่กำลังสิเบิ่ง
บ่แม่นนะเขาเอิ่นเขาสิได้ไป ถึงแล้วต้องไลน์ยืนยันตัวตนไหมโดนปรับเรียบร้อยครับไลน์ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วครับ
เขาส่งฮอดคลิป
ส่งฮอดคลิปครับพี่น้อง
เจ้าของน่ะอยู่ไส
เอาคู่จะในจัดการ
รายงานและบ่
ไลฟ์บ่อยๆนะคะน่ารักดีสันมาครูแน็ก <laughs> พูดว่าครูแน็กเนาะ สวัสดีครับพี่น้องก็นั่งรอครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
นั่งรอนะครับ อยากฟังเพลงไหนลองเมนมาครับพี่น้อง
อ้าวมาแล้วจ้า
มันยังไม่เสร็จนะดนตรีก็ยังไม่
ชื่อบ่จะเอาเพลงอินดี้ก็ได้เลยครับฟังคุณจูนี่ลองเพลงอินดี้บ่ โยนใจให้หมากินไหม
โยนทิ่มให้มา
เอาอยู่
สะได้จ้าใจน้องดวงนี้
หาคอร์ดบ่เห็น
<laughs>
โยนทิมให้มาสูงกว่า
ก่อน
โยนทิมให้มา
สะได้จ้าใจน้องดวงนี้น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอายหลายไปกับเขาสา หากเขาสิลมสิตายปล่อยน้องคือจังบังไฟ
เขาสิ ครูจูนี่เหมือนหนูเล็กก่อนบ่าย
ไป
อันนี้ ผมเป็นทีมได้หนิของแท้ได้ดิ
ว่าผู้ใดก็ว่า
ของแท้ได้นี่
ผู้ใดก็ว่า
นี่อย่ามาดิครูจูนี่หน้าแน่ครูจูนี่แน่ครูจูนี่นั่นแหละคือหนูเล็กก่อนบ่าย
เออ
นี่พี่น้องเอามา มักเสียงครูจูนี่ มักเสียงครูจูนี่เสียงดีครับพี่น้อง
ก็บ่คิดว่าข่อยสิคือย่ายาอุรัสยาไปยังสั่นแน่นอนบ่คิดว่าข่อยคือไมดาวิกาไปยังสั่น
คืออีหลีเอ็นบอนคืออีหลี
คืออีหลี
แมนคืออันหนูเล็กก่อนบ่าย
กากา
กะกะ
กากา
หนูเล็กสวยและรวยมากเลยนะคะ
หนูโคตรภาคภูมิใจเลยค่ะ
อันดับ 3ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณหัวใจทุกดวงนะครับขอบคุณ
<laughs> พี่น้องถาเบิ่งเลยปีนี้
เป็นยัง
พี่น้องสิจื้อจุนนี่บ่ได้
คุณจะนี่สิไปเห็นยังครับ
ฮะ
คุณจะนี่สิไปเห็นยัง
สิเจ้าเป็นหมอลำไปเป็นไหมคะ
โอ้ย สวัสดีครับสองครูพ่อน้องโฟโต้สวัสดีครับขอให้ครูจูนี่รวยๆเด้อแล้วก็แบ่งครูแน็กด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เอาอ่านคลิปแล้วค่ะนี่
ว่าอีดีนี่ อันให้แบ่งครูแน็กนะผมอ่านเอาอีหยังมาใหม่เก่าปันนี่หยอกหยอกเด้อสันว่า
<laughs> อ๋อเอาอย่างมาไม่ไม่ดาวิกาไม่ดาวิกา
น้ องซีแกมถึงหรือยังน่าจะถึงแล้วครับ
ไปเข้าไปแล้ว
ไปแล้วครับโอเคพี่น้อง
ไปละ